แม่นเนาะพี่น้อง กะคิดเอาแหละล่ะ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร อ้ายยอมแพ้เด้มื้อนี้ แมตช์นี้อ้ายแพ้ MVP แมตช์นี้พี่ดิวแพ้ ราบคาบ พี่ดิวแพ้ บ่ได้ปั้นหน้าพร้อม พี่ดิวเว้าบ่ดีกับเพิ่น พี่ดิวเว้าบ่ดีกับเพิ่น แล้วกะให้แฟนคลับกะเห็นการกระทำของอ้ายแล้วกัน แม่น อ้ายเว้าบ่ดี อ้ายเว้าบ่ม่วน อ้ายกะขอโทษขอโพยออกสื่อไป อ้ายกะเอ่ยชื่อเลย เพราะว่าถ้าพี่ดิวไม่เอ่ยชื่อ ถามว่าอะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมครับ กะสิเป็นคนตีมึนแหม อ้ายบ่แม่นคนตีมึนแหม เจ้าของเคยเห็นคนตีมึนบ่ นิสัยคนตีมึนมันสิเป็นแบบว่า อะไรนะครับ ใคร ผู้ใด อ้ายบ่แม่นคนตีมึนแหมพี่น้อง อ้ายกะฮู้อยู่ว่าสังคมพุ่งเป้าไปที่คนนั้นคนนั้น ชีวิตเฮากินข้าวเด้พี่น้อง บ่ได้กินขี้ เฮากะสิฮู้ดีว่าเฮาเฮ็ดอีหยังแล้วกะเกิดอีหยังขึ้น แม่นพี่น้อง แต่ว่าขอบคุณกำลังใจนั่นแหละ ขอบคุณกำลังใจมาก แม่น อ้ายบ่แม่นคนตีมึนทรงแบบทรงกวนพะตีนเด้พี่น้อง อ้ายเป็นคน <laughs> คันคนนั่น คันคนอีสานน่ะสิฮู้ มื้อนั้นอ้ายสิพาน้องเต้นเลย เต้นม่วนซื่นโฮแซว เปิดรถ เปิดเพลงอีสานเลย เพลงแบบหมอลงหมอลำเต้นเลย มื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นยิ้มทั้งไลฟ์โลดพี่น้อง รอเซอร์ไพรส์ รอเซอร์ไพรส์ มีคำถามถามได้ครับ บ่ต้องเข้าข้างพี่ดิว 100% ดอก ให้เบิ่งถึงการกระทำที่พี่ดิวเฮ็ดมาตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ อ้ายดิวอะ พูดตรงๆ เด้อพี่น้อง อันนี้เว้าจากใจ เฮ็ดดีกับคนก็หลาย แต่ว่าเรื่องนี้มาเฮ็ดดีกับคนที่เขามีชื่อเสียง มันก็เลยเป็นประเด็นในโลกโซเชียล ปกติอ้ายก็เฮ็ดดีกับคนหลาย เฮ็ดดีกับผู้เฒ่าผู้โถ จ้างหมอลงหมอลำให้พี่น้องชาวบ้านเบิ่ง อ้ายก็เฮ็ด แม่น อ้ายก็เฮ็ดตลอด ตั้งแต่ตอนจ้างแพรวพราว ตอนจ้างน้องบิ๊กมาเนาะ 2 ปีซ้อน 2 ปีซ้อน อ้ายก็จ้าง โดนดราม่าขนาดใด อ้ายก็เฮ็ดคือเก่า แต่ว่าวันที่ 2 มกรา พี่ดิวจ้างวีรพงษ์ วงศิลป์ ที่ร้อยเอ็ด สอดแจ้งคือเก่า พ่อวีรพงษ์ 2 มกรา แล้วก็ฉลองโบสถ์ด้วย อันนี้เว้า จ้างตะโดนแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็มีดีลงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้กับพ่อโจยมนินทร์ ขอบคุณแม่ลีน่าจังด้วย แม่ลีน่าจังเพิ่นกะเว้า กะขอบคุณแม่ กะได้ไปฟังคลิปแม่ลีน่าเพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นกะเป็นผู้ใหญ่เนาะพี่น้อง กะขอบคุณหลายๆ แม่ลีน่า คืออะไรที่มัน คือถ้าอะไรที่มันสมควรที่จะเว้า อ้ายก็อยากเว้าเนาะพี่น้อง อ้ายก็อยากให้คนรู้สึกว่า เออ พี่ดิวเพิ่นก็เป็นคนแบบ คันสมมุติมันมีฟีลแบบว่า อิหยังเกิดขึ้น อิหยังกะซ่าง แต่อย่างน้อยๆ อ้ายได้เว้าแล้วแหม พี่ดิวได้พูดแล้วมันก็ดีใจแหมพี่น้อง ไม่มีใครดี 100% พี่ดิวก็ไม่ใช่คนที่ดี 100% บ่แม่นคนดี 100% แต่ว่าอ้ายเป็นคนจริงอะ เออ คนจริง สิหาว่าอ้ายปลอม ผู้ลางคนบอกว่าพี่ดิวปลอม เกือบจะทำให้น้องไม่มีงานหรืออิหยังกะซ่าง แต่อ้ายถามสังคมกลับไปเด้อ พี่ดิวถามตรงๆ เด้อ อย่าสิด่าอ้าย อย่าจะด่าอ้ายเยอะเด้อ คันด่าจะด่าแฮง ถ้าด่าอย่าด่าแรงนะ อันนี้พูดตรงๆ คันพี่ดิวบ่ไปอัดคลิปแม่ลำเพย คันคนบ่เห็นภาพน้องกราบพี่ดิวมื้อนั้น คนสิเห็นใจน้องคักบ่ คนสิต่อเรื่องบ่ คือจั่งแม่ลีน่าเพิ่นเว้านั่นล่ะ อีกมุมหนึ่งเด้ อ้ายก็คิดจั่งซั้น อีหลี อ้ายก็คิดจั่งซั้นว่า คันอ้ายบ่ไปเฮ็ด ถามว่าคอนเทนต์นั่นน่ะ คอนเทนต์นั่นหรือคลิปนั่นน่ะ คนสิเบิ่งหลายบ่ แล้วมื้อนั้นเป็นหยังคนคือแย่งกัน กับมื้อที่อยู่ในปั๊ม วันที่อยู่ในปั๊มที่พี่ดิวไลฟ์สด ที่พี่ดิวไลฟ์สด คนเบิ่งเป็นแสน คนเบิ่งเป็นแสน บัดทีนี้คนเห็นยอดเบิ่งน้อง คนก็อยากเอาตัวน้องไปขายของ แม่นบ่พี่น้อง อ้ายเว้าตรงๆ มื้อที่พี่ดิวไปไลฟ์ในปั๊มมัน โอ้ย คันคนตั้งใจไปไลฟ์สดนะพี่น้องเอ้ย มันต้องจัดฉากดีๆ จักหน่อย อันนั้นสั่งข้าว สั่งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว สั่งอีหยังมานั่งกิน แล้วก็นั่งเว้านัวหัวม่วน พอคนเบิ่งหลายอะ ก็พรีเซนต์ครีมไข่มุกจักหน่อย เออ มื้อนั้นก็พรีเซนต์ครีมไข่มุกปักตะกร้า เออ แม่นพี่น้อง ก็คิดจั่งซั้นแหมครับ ใครจะดราม่า ตอนนี้มีดราม่าบอกว่า ไสบอกว่าเป็นพี่ชายซัพพอร์ต ไหนบอกว่าเป็นพี่ชายซัพพอร์ตแล้ว จะไม่เอาอะไรจากน้อง จะไม่หวังอะไรจากน้อง คันมื้อหนึ่งพี่ชายคนนี้ หาสมมุติมื้อหนึ่งเงินมันร่อยหรอลงไปซอยแต่คนอื่น อย่างน้อยๆ ก็ขอให้ได้ขายของ ขอให้ได้อัน มี เอาตรงๆ คันเว้าภาษาบ้านๆ เนาะพี่น้อง เอา มีคนมาเบิ่งเฮาแล้วหลายปานนี้ คนฮัก คนฮักก็มี คนซังก็มี แต่ว่าคันคนฮักเพิ่นสิถ่ากดตะกร้ากะสิบืนแหมพี่น้อง แม่นสิถืกด่ากะซ่าง พี่ดิวมานอนคิดเมื่อคืนแล้วว่า พี่ดิวคิดว่า ถ้าวันนั้นจะถูกด่าก็ตาม จะถูกประณามก็ตาม จะถูกว่าก็ตาม พอเอาน้องมาแล้วมาปักตะกร้า บ่เป็นหยังว่าอย่างน้อยๆ เอา คนฮักเฮาก็มีเนาะ ก็คิดจั่งซี้ก็ว่า ใครจะว่าใครจะด่าไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยๆ เอากะไปซอยน้อง กะมื้อนี้กะมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วหน่อยหนึ่ง อย่างน้อยๆ คนเห็นอกเห็นใจ สินค้าใช้ดี เอาง่ายๆ ว่า คันสินค้าบ่ดีบาทหนึ่งเขาก็บ่กลับมาซื้อดอก ขอบคุณหลายๆ เพราะว่าบอสก็บอสณวัฒน์ทุ่มหนึ่งวันอาทิตย์ แต่ว่าของพี่ดิวตอนเที่ยง ใช่ครับ พี่ดิวนัดไว้ นัดน้องไว้สองเสาร์ก่อนที่ไปเจอ ก็คือสองเสาร์ เสาร์นี้กับเสาร์หน้า แม่นครับ พี่ดิวนัดน้องไว้สองเสาร์ แม่นพี่น้อง แม่นครับ แม่น ซัพพอร์ตอ้ายนำเด้อ ซัพพอร์ตอันบอสณวัฒน์นำพี่น้อง พี่ดิวเคยเจอตัวจริงพี่ณวัฒน์ ถ้าถามว่าตามงานมิสแกรนด์น่ะ เคยเจอ แต่ถ้าถามว่าคันไปพ้อ เคยพ้อตัวจริงพี่ณวัฒน์อยู่โชว์รูมรถ พูดได้เลยเนาะพี่ อยู่โชว์รูมรถพี่เอ ก็คือมื้อนั้นน่ะ บอสเพิ่นไปซื้อรถอยู่โชว์รูมพี่เอ เพิ่นก็ยังบอกว่า นี่คนชื่อนี้ใช่ ชื่อดิวใช่ไหม ที่แบบว่าบวชใช่ไหม คือแบบว่าบอสเพิ่นก็ตาม เหมือนเพิ่นเห็นเป็นตอนบวชอะ เหมือนเพิ่นเห็นพี่ดิวตอนบวชอะ นี่ชื่อดิว ตอนนั้นก็บ่ทันได้ดังอีหยังมากมายดอกพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของดังส่ำใด แต่ว่าข่าวก็หนาหู ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คำพูดคำจาลางเทื่อก็ตกขมะจักหน่อย ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> อยากเว้าภาษาบ้านเฮาแหม ลางเทื่อแบบว่า เว้าแต่ภาษาไทยแล้วคนก็สิแบบว่าไปตีความต่างๆ นานาเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ 1 ล้านใจด้วยนะครับ 8,000 คน วันนี้พี่ดิวมีตะกร้า แต่พี่ดิวก็สงสารลูกน้อง ให้ลูกน้องพักก่อน พี่ดิวเป็นเจ้านายเนาะ พี่ดิวได้พักไปดูหมอลำ ไปเบิ่งหมอลำ ไปเปิดวงปฐมบันเทิงศิลป์ด้วยนะ ไปโตเกียวมิวสิก มื้อนี้หมอลำอยู่ขอนแก่น ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นไปเบิ่งหมอลำเปิดวงปฐมบันเทิงศิลป์ อยู่บ้านผือพี่น้อง คนอีสานมักเบิ่งหมอลำ พี่ดิวมักเบิ่งหมอลำ พี่น้อง ผู้ใดมักเบิ่งหมอลำกด 1 มักฟังหลอกฟังลำแหมพี่น้อง ขอบคุณครับ อยากจะบอกแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่รักพี่ดิว หรืออิหยังกะซ่าง เฮาบ่ต้องแบ่งฝักแบ่งฝ่าย คนใดที่เฮาคิดว่าน่าฮักสนับสนุน เฮากะควักเงินเฮาอะอุดหนุน แต่ว่าคันเฮารู้สึกว่าเฮาบ่อยากอุดหนุน บ่อยากซัพพอร์ต เฮากะปล่อยผ่านไป สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นแล้ว อ้ายบ่สามารถไปย้อนอดีตได้ บ่สามารถไปย้อนวันวานได้ แต่ว่าอ้ายกะขอให้ผู้ใดหลายๆ คนให้อภัยนำ ให้อภัยพี่ดิวด้วย พี่ฮู้ว่าคนบ้านเฮาใจดี เฮ็ดผิด แม่นคำพูดผิดจักหน่อย คำพูดมันก็เป็นนายคนเนาะ จั่งมื้อวาน เรื่องมื้อวานมันก็เกิดขึ้นแล้ว คำพูดอ้ายมันก็ ลางเทื่อมันอาจจะดูแรงไป อาจจะดูหยัง อ้ายก็ขอโทษ บ่ได้มาตีมึน บ่ได้มาตีหลุย ขอโทษไปตรงๆ จากใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ มีหยังถาม ถามได้เด้อครับ ตอนนี้อ้ายสิไป 8 โมง